คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับโทรศัพท์มือถือ MIUI รุ่น U ยี่สิบสาม ครับ หน้าจอใหญ่สเปคแรงของแถมเพียบครับ มาดูดีไซน์กันหน่อยนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์สวยทันสมัยครับ ที่สำคัญน้ำหนักเบาฮะ มีให้คุณเลือกถึง ห้า สีด้วยกัน ทั้งสีทอง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง และสีดำนะครับ ดูชัดแบบเต็มตานะครับ ด้วยหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้งานแบบลื่นไหลครับ ด้วยแรม สี่กิกะไบต์ การถ่ายภาพก็คมชัดครับ ด้วยความละเอียดของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล และกล้องหลังนะครับให้มาถึง สิบสาม ล้านพิกเซลครับผม และที่สำคัญรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือ MIUI รุ่น U ยี่สิบสาม หนึ่ง เครื่องครับ ยังไม่พอครับ วันนี้เราขอแถมเป็นลำโพงบลูทูธอีก หนึ่ง เครื่อง และสายคล้องโทรศัพท์อีก หนึ่ง ชิ้นครับ รวมมูลค่าทั้งสิ้นที่คุณต้องจ่ายเนี่ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า